ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทอาขยานวิชาหนาเจ้า และเราก็จะมาฝึกอ่านบทอาขยานพร้อมๆกันนะคะ มาฟังกันเลยค่ะเด็กๆ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานะเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ร่างคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บางเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการอ่านบทอาขยานวิชาหนาเจ้า คราวนี้คุณครูฟ้าก็อยากจะมาฟังเสียงเด็กๆบ้าง ลองฝึกอ่านอัดคลิปแล้วส่งมาให้ครูฟ้าฟังบ้างนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ